มา วันนี้จะลอง เขาเรียกลงรัดหรือผสม ปลากัดยักษ์ป่า อันเนี้ยเผอิญเพิ่งได้ตัวเมียมาใหม่ นี่ตัวเมียตัวนี้ตอนคืออันนี้ก็เขาเรียกเทียบปลาไว้ ในตู้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยจากร้านเลย วางแผนไว้ก็คือเขาจับคู่มาให้คือคู่นี้ คู่นี้ อันนี้ก็เป็นป่าเหมือนกัน แต่ตัวใสแต่ไม่ใช่เผือกนะเพราะถ้าเผือกอาจจะตาสีแดง เสร็จแล้วเขาคู่กับตัวนี้มาให้ อันนี้ก็เป็นตัวเมียป่า เมียป่าซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตใต้ท้องมันอะ ระหว่างตะเกียบ มันจะมีจุดขาวแล้ว กล้องไม่โฟกัส ทีนี้ตัวนี้ก็ พร้อมรัดเหมือนกันเราสังเกตจากหวอดมัน สังเกตจากหวอด เห็นไหมเห็นไหม หวอดเต็มเลย หวอดเต็มเลย ทีนี้ นี่ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย อยากให้เห็นจังเลยใต้ท้องตะเกียบ ตรงช่วงตรงนี้ มันจะมี ซึ่งอันนี้ก็วางเทียบเอาไว้สักพักหนึ่งละ อันนี้ก็มีวอร์ดเหมือนกันนี่ วอร์ด เนี่ย อ่ะก็ ตกลงก็เดี๋ยวคู่นี้แหละ แล้วเดี๋ยว จะหาตัวเมียมาให้สำหรับตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็ดูค่อนข้างพร้อมละ ตัวปลากัดป่าเนี่ย ป่ายักษ์เนี่ยมันดุ ก็เสี่ยง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะรอดไม่รอดเพราะที่เคยทำอ่ะมันก็ไม่ติด แต่ว่า อันนี้ทางร้านเขาจับคู่มาให้เดี๋ยวเราดูกัน ทีนี้เตรียมบ่อไว้อยู่ทางโน้น ปกติแล้วอ่ะเขาจะเอา เขาจะเอาตัวผู้เนี่ย ลงไปอยู่ในบ่อก่อนให้เขาไปสร้างบ่อ ให้เขาไปสร้างหวอด แต่ว่าก็ได้ฟังจากทาง บางสูตรบางคนบางฟาร์มเนี่ยเขาก็บอกว่า ให้เอาตัวเมียเนี่ยไปลงในบ่อก่อน เพื่อให้มันชินเพราะตัวเมียเนี่ยมันจะเล็กกว่า พอมันบอกว่ามันเหมือนว่าการที่ไปอยู่ก่อนเนี่ยมันคือเจ้าถิ่น มันจะได้ เป็นผู้แสดงว่าเนี่ยคือถิ่นฐานมัน และไอตัวผู้เนี่ยมาทีหลัง มันก็จะได้เขาเรียกลดความดุของมันลง หน่อยหนึ่ง ลดความดุของมันลงหน่อยหนึ่ง นะ ก็จะได้ลดเรื่องการกัด กันก่อนลงรัดทีนี้อันเนี้ย ผมลองเทียบเอาไว้2 คืนแล้ว2 คืน ก็น่าจะช่วยให้มันดีขึ้นนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวเมียไปลงบ่อกันไปดูบ่อกัน อ้าวไปพร้อมเลย ตอนแรกเคยทำบ่ออยู่ตรงนู้นแต่ปรากฏว่าเรามีรถเข้ารถออกเสียงดัง ก็เลยลองย้ายมาตรงนี้ดู เผื่อจะ ดีขึ้น นี่อันนี้คือบ่อที่เดี๋ยวเราจะเอาตัวเมียลง นี่เราก็จะเทียบ ปรับสภาพอุณหภูมิน้ำก่อน แต่ว่าทีนี้ผมว่าไม่ต้องหรอก เอากระชอน ตักไปเลย ในนี้ก็จะมี ใบหูกวาง น้ำค้างน้ำที่น้ำประปานั่นแหละแต่ทิ้งค้างคืนไว้ และนี้ก็ ใบ อะไรนะที่เรากิน
ใบชะพู
ใบชะพูเขาบอกว่าใบชะพูเนี่ยมันจะทำให้ปลามันคึก นะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือ บับเบิ้ลซึ่ง ปกติมันจะวางไข่ไว้ใต้ใบชะพูแล้วเราจะไม่เห็นว่ามีไข่หรือไม่มี ก็เลยเอาพลาสติกดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เห็นเราก็จะได้ดูได้ว่า มันมีไข่แล้วจริงจะได้ตักตัวเมียออก ก็ต้องสร้างบรรยากาศ วันนี้ก็ต้องสร้างบรรยากาศให้มัน นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาฝาเนี่ยปิดครอบ ตัวผู้ เอ้า เอาแตกเลย เอาฝากไว้ก่อน
รู้จักพูดนะรู้จักพูด
ตัวผู้ อ่ะ ทีนี้ตัวผู้เราก็จะเอามาเทียบก็ใส่เอาไว้ในนี้ ให้มัน ต้องดูดีๆ เผื่อตัวเมียอยู่ใต้ตู้ ทีนี้เราเทียบเอาไว้นะ เราเทียบเอาไว้
คนไทยใจเป็นเด็ก
เราเทียบเอาไว้ก่อน
เด็กงอแง
น้ำเนี่ยที่ใส่ก็อย่าใส่ลึกใส่แค่4เนี่ย4ข้อนิ้ว2ข้อนิ้วก็ได้ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยแต่ว่านี่มันล้นออกมาเพราะว่าเราเอาตู้ไปใส่ น้ำมันก็เลยขึ้น ถึงนี่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเรา เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะสัก เขาว่ากันว่าสัก ช่วงเย็นน่ะเอาปลาลงปล่อยแล้วประมาณทุ่ม2 ทุ่มมันจะรัดกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยมาดูว่า มีไข่ไหม ทีนี้เราก็ปล่อยมันอยู่กันไปก่อน ให้มัน ทำความรู้จักกับสถานที่ก่อน โอเคปิดฝาไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามดูกันต่อนะว่ามันจะเป็นยังไง